ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปคนรวยปะทะคนจนก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับทุกคนครับโอเคไปกด lucky block เย้
เซนครับ Official
เฮ้ยชุบเอาเฮ้ยเห็ดแตกทีเดียวหมดเลยเฮ้ยเราต้องเก็บเห็ดไปให้ลุงมะขามสินะโอ้ยลุงมะขามอยู่บ้านกำลังหิวโซมกำลังจะแบบใกล้จะตายไปถึงป่วยอ่ะเฮ้ยโอเคทำซุปเห็ดไปฝากลุงมะขามดีกว่าลุงมะขามยังไม่เป็นไรเลยลุงมะขามเด้ออยู่กับผมก่อนเด้อลุงโอ้ยลุงผมจะกลับมาแล้วลุงอย่าเพิ่งเป็นไรนะลุง โอ้ยไปในบ้านดีกว่าช่วงนี้ก็จนๆด้วยเงินก็ไม่มีงานก็ไม่ได้ทำเฮ้ยลุงมะขามก็มาป่วยอีกป่วยเป็นอะไรวัณโรคหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนี่ย เฮ้ยน่าเศร้า ลุงมะขาม อ๋อคุณหมอครับคุณหมอ
เออ
แบ็คคุณหมอแบ็คครับลุงมะขามเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ครับครับผม ครับ ตอนนี้อาการโคม่านะครับ
โคม่า
คือ
หมายถึงยังไงครับ
กินข้าวได้นิดหน่อยนะครับนอนตะแคง
ครับ อ๋อครับผม
ประมาณนั้น คือป่วยหนักมากเลยนะครับ
อ๋อ แล้วลุงมะขามผมจะเป็นไงจะหายไหมครับเนี่ย
ถ้าจะหายดีต้องรักษาด้วยการทางแพทย์ที่โรงพยาบาลนะครับแล้วเสียค่าใช้จ่ายนี่เยอะพอสม
อ๋อ เสียเท่าไหร่ครับคุณหมอ
100,000ครับ
100,000
ใช่ครับ
โอ้โหผมหามาไม่ได้หรอครับ100,000เนี่ยมันเท่ากับกี่บล็อกทองนะครับ100,000เนี่ย
อ๋อ อ๋อ64 2 stack ครับ
โอ้โหสองสแต็กไม่ตายเถอะงั้นเอางี้นะครับผมจะรีบหาเงินไปรักษานะครับคุณหมอต้องภายในกี่วันครับเนี่ยลุงมะขามถึงจะหายเนี่ย
สัปดาห์หนึ่งครับ
1 สัปดาห์โอเคครับนั่นผมไปขอไปตัวไปก่อนนะครับผมจะไปหางานทำฝากดูด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
100,000 บาท ให้ตายเถอะใครจะหาได้วะเนี่ย
โอ้ยทางนี้เลยสำหรับใครที่อยากรวย
เฮ้ยเสียงใครใครเรียก ฮะเสียงใครอ่ะ
โอ้เอาเจ้าหนุ่มอยากรวยเปล่ามานี่เร็ว
เฮ้ยสวัสดีครับคุณลุง
โอ้อยากรวยเหรออ่านป้ายเลย
ใครอยากรวยมาเลยสุ่มเงินสุ่มเงินยังไงครับคุณลุง
โอ้ก็นะเป็นสำหรับแบบผู้กล้านะเขาเรียกไงเดีย สำหรับคนจนนะหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะต่อคนอ่ะ
ต่อคนต้องใช้อะไรแรกครับ
กดที่ชั้นเสร็จมันจะมีบล็อกดินแรกเนี่ยนะ
แล้วนี่มันคืออะไรครับเนี่ย
มันคือ lucky block สุ่มดวงยังไงล่ะไว้สุ่มเงินเล่นอ่ะนะแต่มันจะมีเสี่ยงกับชีวิตด้วยนะเว้ย
ใช่แล้วครับคุณลุง
ใช่แล้วนะสนใจบอ
สนใจครับเดี๋ยวผมหาบล็อกดินก่อนแป๊บนึงนะมาตรงนี้แล้วกันเฮ้ยจะมีเงินมารักษาลุงมะขามแล้วแต่ว่า lucky block ในการเปิดมันต้องเสี่ยงชีวิตด้วยนี่หว่า
โอ้ใช่แล้วนะเอาสุ่มเลย
นะครับคุณลุงโอเค1บล็อก
เอาแค่นี้เอาไว้เจอกันขอให้สุ่มได้เงินแล้วไปรักษาลุงนะ
รู้ได้ไงครับเนี่ย
อ๋อเห็นเมื่อกี้อ่ะ
โอเคเฮ้ยได้ lucky block มาแล้วโอเคเราจะสุ่มเงินกันขอให้ได้เงินขอให้ได้เงินเยอะเราต้องใช้ทั้งหมด64บล็อกทองใช่ไหม64บล็อกในการใช้ทอง64บล็อกทองถ้าบล็อกเพชรก็ใช้แค่32บล็อกเพชรเองนะเนี่ยเฮ้ยโอเคมาสุ่มเลยดีกว่าโหอะไรวะเนี่ยบล็อก lapis โอ้ขายได้หรือเปล่าไม่แน่ใจสุ่มต่อเฮ้ย The Killer Rabbit เฮ้ยเดี๋ยวมันตีฉันออกไปชิวไอ้เจ้าก็ตายไอ้ชั่ว โอ้ย lucky block คนจนนี่หว่าเอาอ่านไปขายแล้วกัน <laughs> ยังตามมาอีกเหรอถอยไปโอเคสุ่มต่อ เฮ้ยอะไรเนี่ยว้าวเหมือนจะเป็น lucky block เหมือนจะเป็นของดีเนี่ย ฉันจะตายเดี๋ยวเอาใหม่ทำไมหัวใจฉันเหลือแค่นี้วะเนี่ยช่างหัวมันไปสุ่มต่อชึบธนูอีกแล้วอันนี้จะเป็นธนู lucky block โว้โพเฟม power frame ธนูนี้ได้ใส่นะครับสัก5บล็อกทองโอเค ดูต่อโอ้โหของกระจอกอะไรวะทำไม lucky block อันนี้โจรยังอันนี้เป็นหนังสืออะไรวะเนี่ยหนังสือทิ้งไปชึบอะไรต่อเฮ้ยแอปเปิลทองว้าวดีใจจังได้แอปเปิลทองด้วยนี่อะไร romantic rose ไม่เอาเราไม่โรแมนติกโอเคอุ้ยโอ้โห ได้มาแล้วนี่มันโอ้โหแร่นี่ว่ะโอเคเอาไปสาลุมมะขามได้นี่ว่ะโอเคถือว่าดีโอเคนี่เป็นยาเวลไม่เอาเราไม่เอาหรอกเฮ้ยเจ้าไก่ lucky chicken เหรอนี่ไงไม่เห็นได้เลยเลยโอ้โหไม่เห็นโยกโชคดีเลยดาบเพี้ยดาบ lucky block ไม่เอาไปต่อชึบเฮ้ย รองเท้า diamond เว้ยเฮ้ย อะไรของแกวะเนี่ยฮะเจ้ากระต่ายเดี๋ยวนะเปิด lucky block นี้เล่นได้ไหมว้าเฮ้ยมันมีสิทธิ์ได้ของนี่ว่ะ lucky โอ้โหของเรามันเป็น 100% เลยนี่โชคดี 100% สเต็กอันนี้ก็ตียังเลยเดี๋ยวใส่ชุดก่อนแป๊บนึงใส่ชุดก่อนแล้วกันนะ ไหนมันอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยมันล่องหนโอ้ยกระต่ายไปตีไปที่อื่นก็ได้โอเคบอกว่าอันนี้จะเป็น lucky block บวก 100% โอเคเราสามารถเปิดไปแล้วก็น่าจะได้ของมาเนี่ย โอเคน่าจะเป็นคุกกี้ไม่เอา เฮ้ยน้ำยาอีกแล้วปุ๊บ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 ขอเพชรได้ไหมขอเพชรหรือทองได้ไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรออูหนังสือเต็มเลยนะแต่ไม่เอาอ่ะไม่มีเอ็นวิวเฮ้ยมีนี่หว่าไม่เอาไม่ใช่ขี้เกียจโอเคเปิดต่อ lucky block เชิบ โอเคเหมือนจะได้เป็นพวกขนมปังมีอานมาเก็บไว้โอเคใช้ดาบเหล็กแล้วกันนะดาบ lucky เนี่ยบางทีอาจจะได้ เสียงอะไร มือเสียงมีคนเดิน ไอ้กระต่ายหรือเปล่า ตกใจน่าจะเป็นไอ้กระต่ายแน่เลยอ่ะ ender pearl ขายไม่ได้เก็บไปครับ อุ้ย บล็อกทองว้าวแต่เราไม่มีบล็อกไม้เลยอ่ะดีนะโอเคเดี๋ยวขอไปตัดบล็อกไม้ก่อนแล้วกันนะแป๊บนึงชึบเรียบร้อยแต่ stick มาครับ stick เลยที่ขุดเหล็กก่อนแล้วกันนะเราเปลืองเกินไปใช้ในการที่คนที่ขุดเพชรโอเคขุดมาชึบเรียบร้อยรักษาลูกมะขามต้องได้แน่นอน 100% คุณหมอรอผมไปนึงนะครับคุณหมออ้า โถ่ยดวงโคตรร้ายเลยเอาใหม่คุณต่ออุ้ยเสียงอะไรอ่ะนี่ไงไอ้กระต่ายมันยังไม่ตายจริงด้วยมันอยู่ไหนวะไอ้กระต่ายนี่ไงนี่เจอไหนวะไหนวะอยู่ไหนอะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ไงนี่ไงเห็นชื่อเห็นรอยเห็นควันโอเคอยู่นั่นแหละไปเถอะถึงนั่นไปก่อนนะแต่บล็อกไม้มาเก็บไว้อันนี้คืออะไรอ่ะ cooldown เหรอ cooldown defuse มันคืออะไรอ่ะไม่รู้ช่างหัวมันไปกูต่อแล้วไอ้ต้นชาร์จมาวางไว้ไปกูต่อได้เหตุมามันรูมอีกอะ only hope มันคืออะไรเนี่ยช่างมันทิ้งไปฮะ โอเคเนื้อซอมบี้ไม่เอาอันนี้เป็นกล่องซีดีโอ้ยแต่ละอย่างเฮ้ยโอ้ชีสไม่ได้ โอ้ยาขอร้อง โอเค โอ้ยอุ้ยระเบิดโอเคดีไม่ระเบิดปรมาณูอะไรมากโอเคทิ้งลาพิษทิ้งไปอ่านทิ้งไปธนูทิ้งยังไม่จบอีกเหรอโอเคเฮ้ยเอาธนูนี้มาชึบอะไรอ่ะเฮ้ย บล็อก emerald นี่โอ้โหราคาแพงกว่า diamond อีกเนี่ยหายากกว่า diamond อีกโอเคได้มาแล้วโอเคเรียบร้อยชึบถูกต่อครับเฮ้ย ถือว่าดูดีไหมครับทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์นะฮะดีไม่ดีดีพิมพ์1นะฮะไม่ดีพิมพ์2 1 2 3โอ้โหอ้าวมันก็ไม่ดีนะแต่ก็ดีกว่ามันมีระเบิดนะเอาจริงเลยอะไรอ่ะเฮ้ยบล็อกโอเคสวยถือว่าสวยพอเรามาบล็อกลองก็ขายได้อยู่โอ้ยได้อีกแล้ว ฟับ โอ้ ชิต โอ้โห นี่โดนผมทำด้วยอะไรวะเนี่ยเสียงอะไรอีกไปเปิดต่อยึบ โอ้ยอะไรอ่ะโอ้โหโอ้โห ใครเขาสรรหาเอา creeper มาเต็มเลยวะเนี่ยสมต่อครับวิ โอ้ทุกคนของดีเนี่ยวิ โอ้โหของดีแล้วลุงมะขาม ลุงรอดแล้วลุงรอก่อนผมได้ของดีไปขายแน่ลุงไม่ต้องห่วงนะทำไมตอนคืนมันมืดอย่างนี้รู้สึกว่ากลัวว่าจะมีสัตว์ประหลาดมาตีเราจังเลย ไอ้กระต่ายตัวเดิมมันยังไม่ตายเลยเนี่ยสมต่อชึบบล็อกเบคอนวางไว้ไม่ใช้ เฮ้ยเจ้าหมูลักกี้หมูตีได้ไหมโอ้ไม่เห็นได้อะไรเลยโอเคเหมือนน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะลุงมะขามเดี๋ยวผมไปหาลุงเด้อลุงเด้ออยู่ไหนเนี่ยไอ้ตัวอะไรวะเนี่ยไอ้อะไรเนี่ยซอมบี้คนจนเดี๋ยวแกมาจากไหนเนี่ยเจ้าซอมบี้ไม่นึงหนีก่อนหนีก่อนโอ้ยอย่าตีฉันมาดิ โอ้ยอย่าตีผมขอร้องล่ะไม่นึงกินน้ำมันทองมาดิก็มาดิฮุกหุยมันมีหลอดเลือดข้างบนด้วยนี่หว่ามันคือบอสเหรอเนี่ยเฮ้ยก็ซอมบี้คนจนเหรอมาดิมาดิ แกก็เข้ามาดิแกเข้ามาดิเอ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมานึงโอ้ยไปเดพลหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยมันตามไหมโอเคมันไม่ตามมาเราเลือกฆ่าก่อนที่มันจะเรื่อยๆดีกว่าเข้ามาดิเข้ามาดิ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเหลือครึ่งนึงมาดิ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 ฮะมาดิกี่ตีฉันหรอฮะเจ้าซอมบี้เอามันมานี่มาดิมาดิมาดิลุงคุณหมอรอที่โรงพยาบาลเลยหมอผมเราไปหาเอ้ยซอมบี้ดอกเพชรกองหนึ่ง โอเคหมอ ผมได้เพชรแล้วหมอโอ้โหหมอเชิบ หมอครับ หมออยู่ไซนี่ โอ้ยหมอให้โอเคลุงมะขามผมเอาเพชรมาให้แล้วลุงมะขามเดี๋ยวเอา หมอผมเอาเพชรใส่ในกล่องแล้วกันนะหมอโอเค เฮ้ยลุงขามต่อไปนี้ลุงขามก็ได้รักษาแล้วสินะโอ้ยถือว่ารอดไป ไปนอนดีกว่าเดี๋ยวบ้านเราอยู่นี่ดีกว่า
เอาละนะสวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านเดี๋ยวผมนายโลนแสกการบันเทิงฤทธิ์ผมมีชื่อว่านายโลนวันนี้มีอีเวนท์ที่ทุกคนมาทำกันนะใครที่สามารถพิชิตอีเวนต์นี้ได้นะจะได้รับเงินรางวัลไปเลยนะอ่าฮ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 ่า
ได้ยินที่เขาประกาศได้ไหมใครที่พิชิตอีเวนต์นั้นได้จะได้ของรางวัลเลยเหรอบอย
ใช่ครับ โอ้ใช่ครับครับผม
พร้อมไหมพวกเราเป็นคนรวยนักล่ารางวัลไปบอยพร้อมไหม
ได้เลย
เราจะไปหาอาวุธกันซื้อครับคุณลุง
ได้
โอ้สวัสดีหนุ่มๆทั้งหลายที่สวัสดีนะ
โอ้ดีครับลุง
เฮ้ยบอย
อุ้ย
อีเวนต์นี้เกี่ยวกับอะไรครับเนี่ยลุง
โอ้เกี่ยวกับการที่ที่พวกแกเนี่ยนะอะไรเซลผมหน้าม้าหนู
ไป หากันแล้ว
ไม่ใช่ครับ อีเวนต์นี้เกี่ยวกับอะไรครับ
อีเวนต์นี่เกี่ยวกับการเปิด lucky block นะซึ่งพวกนายสามารถเปิดและพิชิตอีเวนต์นี้ได้ก็ได้ของรางวัลไปนะ
จริงเหรอครับเนี่ยคุณลุง
อ๋อใช่แล้วนะไอ้บอยสนใจบอ
นั่นเลย
ก็ผมมาด้วยกันได้ไหมครับทีมเดียวกันได้ไหมครับเนี่ย
โอ้ได้เลยนะได้ของรางวัลคู่ยังไงล่ะโอเคบอ
โอเคไหมบอย
โอ้ได้ได้ครับได้
โอเคครับ
โอ้โชคดีบอย
ไปครับไปบอยคนละชิ้นเลยบอยเร็วเนี่ยเหมือนมันจะมีปืนแล้วก็มี
ได้เลยครับ
lucky block อ่ะบอย บอยเร็ว บอย
อ๋อ
ยืมมือทำไมเก็บของเร็ว
เออครับผมเออผม
ตามมาเราจะไปเปิด lucky block บอยผมมันต้อง64บล็อกเลยนะบอยนะ แล้วเปิดที่ไหนดี
ยิงยังไงอะครับ
มันกดยิงก็ต้องคลิกขวาแบบเพื่อแบบอันนี้ก่อนไงแบบรีแม็กไงแล้วก็ยิงแล้วก็ชึกชึกชึกแล้วก็ยิงปั๊บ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 
อ๋อ เออกินอาหารก่อนแล้วกัน
เปิดไหนดีบอยไม่เอาเปิดบ้านคนเลยเหรอข้างล่างคนเนี่ยถ้ามันมีระเบิดขึ้นมาจะทำไงฮะเราไปเปิดฝั่งนู้นไปบอยไปฝั่งนู้นไปเดี๋ยวเผื่อมันจะมีระเบิดยังไงไปเปิดฝั่งนู้นดีกว่าไปบอย
ได้เลย ตรงนี้เลยแล้วกันครับ ไป อือ
โอ้ยยิงฉันเพื่ออะไรโอ้ยบอยไป
เฮ้ยโทษครับ โทษครับ
ตรงนี้น่าจะโอเคนะเดินมาตั้งไกลแล้วไปเปิดเลยบอยฉันได้ไข่ม้าบอยได้อะไร
เปิดเลยแล้วกัน อุ๊ยผมได้ โอ้
ได้ไข่โห บอยเก็บไว้บอย
ฮ่าๆๆ
เรารู้สึกว่าเราต้องเอาอาวุธเนี่ยไปสู้ใครก็ไม่รู้บอยเก็บไว้เยอะนะบอย
ผมพูดเลย
ตกใจมันไฟนี่เปิดเลยรีบเปิดรีบเปิดรีบเปิด บอยฉันได้เสื้อบอย เสื้ออะไรไม่รู้บอยโหของ
โอ้ผมก็ได้
OP มากมันเป็นเสื้อแบบเหมือนเป็นเสื้อแบบทหารเรือบอย
โอ้
โอ้บอยบาเรียเต็มเลยนั่นฉันจะไม่เอาฉันจะไม่ใส่ก่อนแล้วกันนะมันรำคาญตามากเลยนะ
โอ้
บอย
เฮ้ยอุ๊ยผมได้ทอง
ดีมากเก็บไว้บอยใส่ไปเลยโยนไปเลยโยนไปโยนไป
เฮ้ย
ว้าวบอยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เหมือนจะเป็นไม่รู้แกเก็บไปเลยฉันก็เปิดของฉันละชึบ
อะไรอะ ดาบ
บอยฉันได้กระดูกมาไว้ตบ บอยช้ำเน็บร้านบอยเฮ้ยบอยโว้
เฮ้ย เออ
โว้อะไรอ่ะเดี๋ยวสปาเกมรู้ก่อนในเกมเอ้ยสปาพอยต์อะไรอ่ะบอยบอยดูนี่บอย
ชุดต่อครับได้ที่ขุด ใช่ครับ โอ้
<laughs> กระดูก OP มากมากเลยแหละโอเคจะเก็บไว้นะไม่เดินดูก่อนได้อะไรนี่อะไร
ปึ๊บ
นี่อะไรโหขวดเวลทุกคนครับโอ้โหโคตรดีไปเปิดต่อบอยนี่มันจะเป็นยา
โอ้โหเลเวล เฮ้ยผมได้
บอยลองกินดิลองไปกินดิไม่รู้ยาอะไรเก็บกัน
โอ้ได้ของ
โอ้ยอะไรอะไรอ่ะเรื่องเดี๋ยวได้อะไร บอยฉันได้ potion
ผมได้สเต็ง
รู้สึกเป็น potion กากมากทิ้งไปเลย
เฮ้ยผมได้ขวานด้วยพี่ผมได้ขวานด้วยครับ
เชียบเปิดต่อ ไหนขวาอะไรอุ้ยโอ้ shit บอย
<chuckles>
บอยแกทำฉันเลย
เออ
โถ่เอ้ยไปใส่ต่อขวาอะไรไม่รู้โอเคไม่มีอะไรครับต่อเปิดต่อฮะ
เออก็พัง
อู้บอย
ได้
ฉันได้เหมือนเป็นลูกบอลอะไรก็ไม่รู้บอลไปนึง
อะไร
โอ้โห โอ้ damage โคตรแรงบอย
โอ้มาแล้ว
มันคือลูกบอลอะไรก็ไม่รู้อะโดนทีจะตายเลย
โอ้ โอ๊ย
โอเคเก็บไว้แล้วกันลูกบอลนี้น่าจะโอเคมากเลยอะไรเนี่ยนี่จะเป็นกุญแจ กินได้ด้วยบอย
โอ้ย
ถ้ากินกุญแจ มันห้ามกินแหละเอาจริงเลยนะโอ้โห
โอ้ ผมได้เพชรผมได้เพชรด้วย
กินได้ slow เลยถ้าฆ่าตัวตายดีกว่ากินได้ slow เพื่ออะไรจะไปเปิดต่อบอยเลยเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเดี๋ยวลีลา
ได้ดาบ
ไม่มีอะไรเว้ยอันนี้
ผมได้ดาบเจ้านาย
บางทีเปิดก็ไม่ได้เลยจริงเหรอ
เจ้านายผมได้ดาบคาตาน่าไงล่ะ
เหรอเก็บไว้ นี่ฉันได้แตงโมบอยเก็บไว้ชึบอะไรต่อไม่ได้ฉันได้ของดีบ้างอะบอยว้าวชิต บอยแกทำอะไรลงไปอะยัวมัม
ยัวมา
มัน แล้วโดนแม่ตัวเองฆ่าเลยบอยมันชื่อเห็นไหมเขาเขียนว่าโยมัม
ไม่นะ ไม่
ไม่นะ
ไม่ไม่
ไม่นะเจ้าลักกี้บอลมันด่าแม่มันแอบด่าแม่เราบอย ไม่นะ
ไม่นะ
โคตรเกรียนเลยนี่อะไรนี่จะเป็นคุกกี้วิดีโอเกมเปิดต่อชึบชึบไม่ได้อะไรเลยเว้ยไม่ได้กระดาษแผ่นหนึ่งมันก็ไอ้บอยฉันได้กระทาเอสเปโตบาโทโน <laughs> บอยจะขอโทษ มันคือกระทาอะไรก็ไม่รู้บอยเอสเปโตบาโทโนโอ้ยเท่เว้ยไม่รู้คือกระทาอะไรสักอย่างอะบอยเอสเปโตบาโทโน
โอ้เสียงผมมาเลย โทษโอ้
อ้าวเอสเปโตบาโทโน เดี๋ยว
เจ้านาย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 ผมจะตาย
เมื่อกี้ไม่ใช่พลังฉันเลยเนี่ยโอ้ตกใจโน้พลังฉันแล้วมันขึ้นยังไงช่างมันเปิดข้างล่างเลยกันชึบ เฮ้ยฉันได้ดาบอะไรไม่รู้บอย
เฮ้ยผมได้
ดาบ Living Sword
Stick of Truth ด้วย
โคตรดีเปิดต่อเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยผมที่ขวาได้อะไรอ่ะ
ทิกออโอเคพอไป ว้าวได้โอ้โอเคถือว่าของดีอยู่นะถือมันดีแย่เฮ้ยดาบอะไรอะ
โอ้
Dead X
เฮ้ยเฮ้ย
Terminator คืออะไรอะ
โอ้ผมได้เพชรด้วยครับ
ดาบชับ 3,000 บอย ว้าวดาบชับ 3,000 เลย
โอ้ผมได้ เพชรชาร์จด้วย
เฮ้ย บอยฉันได้ของดีแน่เลยอยู่ไหน
ผมก็ได้
เนี่ยมันคืออะไรไม่รู้ดูดิ
หัวเหล็ก
มันเหมือนเป็นไอเนี่ยบอยปืนโอ้
อ๋ออ่า
บอยเหมือนว่าถ้าฉันฆ่านายมันนายก็ตายเหมือนกันนี่หว่าบอยเอสเปโตบาเทโนอ้าว
เจ้านาย
สงสัยไม่ใช่ทาฉันแหละโอเคฟังต่อโอ้ย
เจ้านาย อ่า
บอยแกอย่าสรรหาวางอะไรมั่วสิ แกอะเอาทิ้งไปชึบเปิดต่อเปิดลำบากมากเลยอะบอยเฮ้ย
ใช่ผมได้อะไรไม่แกปิ้งฮุก
ลูกธนู ชึบเปิดต่อเฮ้ยบอยแอปเปิ้ลโหดนี่หว่าเนี่ยบอยมือว่าก่อแกนะสมมติถ้าฉันตีแกฉันตีเจ้านะเจ้าบอยอะเหมือนฉันจะโดนเองนะรู้สึกเหมือนเป็นพลังที่สุดยอดมากเลยนะเดี๋ยวนี้ขึ้นไปบนก่อนโอเคเปิดต่อ
โอ้ โอ้ โอ้ผมได้ปืนด้วยแหละ
ชึบ อะไรเนี่ย นี่มันคืออะไรอะบล็อกอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นบล็อกทอง
เฮ้ยเปิ้ล
อันนี้เหมือนน้ำชา you want move คุณต้องการหรอคุณต้องการออกต้องการ move ไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้ช่างมันเถอะ
โอ้ ผมได้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเอ้ยได้เสื้อด้วย
เอาต่อ หุ้ย ได้กระทาได้กระทาอีกแล้วโอเคเก็บไว้ชึบ โอ้คุกกี้วิดีโอเกมอันนี้มีอะไร
โอ้ย
นี่มีอะไรอะ สติ๊กธรรมดาโอเคทิ้งไปฮะของกระจอกวิบัว
ไอ้นี่อะไรกดรัวๆเฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ย
แบ็
ได้อะไรไม่รู้
กวอลไม่เอาอันนี้อะไรเฮ้ย นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยคืออะไร
สติ๊กวิดีโอเกมเหรออันนี้ไว้ครับของแน่เลยอ่ะอันนี้อะไร ดาวกระจายมา
โอ้เปิดเฮ้ยแค่
โอ้ อะไรเนี่ยเอาหายแล้วถ้าไม่ทันเก็บเลยอะไรเนี่ย
โอ้ย
ฟูต่อชุบ Nether Star ทิ้งไปครับไม่เอาฮะ
ต่อ เฮ้ยผมได้ Lucky Block เพิ่มมาอีกอ่ะ
ฉันโอ้ damage 30,000ดาบไม้บอกเมื่อไหร่ฉันจะได้ชุดเกราะแบบแกบ้างอะฮะชุดเกราะฉันยังไม่ได้มีแค่อันเดียวเองนะตอนนี้
ไม่มีวันครับ
อันนี้เป็น sharp 3เยอะ sharp 3เป็นวิดีโอเกม OP ซอสโอ้ดาบดีอะโอเคเก็บไว้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ผมได้ ผม
ฉันเจอปลาย่างบอยไปดึงใส่เสื้อก่อนอู้เสื้อฉันโคตร
ได้เก็บโปรเทควี ผมได้เนื้อไก่
OP เลยอะ
วี
จริงเหรอ
ผมได้เนื้อไก่โปรเทควี
<laughs> ด้วยไก่บดิกวีบอยฉันได้เสื้อ
เออ
OP มากเลยแต่ฉันไม่เขาจะมาใส่ตอนบวกดีกว่าตอนบวกน่าใส่โอเคมากเลย
ได้คาตานาอีกแล้วครับ
ชึบอะไรน่ะรองเท้านี้บวกแบบไม่รู้อะมันก็กากอยู่นะสเต็กอะนี่คืออะไรน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยบอย โว้ธนูอิสกอตบอยดู
โอ้ ไหนเจ้านาย โอ้
บอยดูบอย
ยทำอะไร
ขบวนดูขบวนดูขบวนบอยดูขบวน
อะไร โอ้ย
บอยธนูอิสกอตบอยธนูอิสกอต
โอ้ย
บอยโคตรโกงอะบอยนี่มันรองเท้านี่นี่หว่ารองเท้าแรงโน้มถ่วงนี่หว่าทุกคนน่าใช่มั้งเนี่ย
อิว
โอเคเปิดต่อเหลือ16อันสุดท้ายโอ๊ยอะไรเนี่ยอะไรใส่เยอะปุ๊บใส่เข้าไป
ไปครับ
ได้อะไร ว้าวจุดพูดได้ Nether Star
อ้าวเท่
โอ้ไม่เห็นเท่เลย
เออ
โอเค
ได้มันฝรั่ง
จะขึ้นไปข้างบนชึบชึบชึบโดนแบบปลากลัวแบบเทพๆชึบโอเคต่อไปไปเปิดต่อ
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
โอ้โฮ
ใบอะไรเนี่ยแคนนอตไม่เอาไม่ใช่ไม่มีโอ้
ใส่เลย โอ๊
บอย
ย
ทำไมที่นี่มันมืดมนบอยมืดไหม
มืดมากเลย
บอยฉันมองอะไรไม่เห็นเลยแหละ
โอ้ผมได้เค้กผมได้อะไรเต็มไปหมดเลย
เจออะ บอยยังมองอะไรไม่เห็นเลย โอเคคุณต่อ
โอ้
อะไรเนี่ย
ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
รองเท้าแรงต้องถูกลวกแล้วเหรอ
เออ
เหมือนฉันได้แรงรองเท้าอะไรก็ไม่รู้โอเค
เออ
โอ้ lucky block lucky block
เจ้านายมี แต่ Lucky Block เต็มไปหมด
ใช่ lucky block เห็นแต่ของใครเนี่ยไม่รู้ฉันจะเปิดแค่เฉพาะของฉันพอ
ผม ของ
ของฉันเปิดแค่เฉพาะของฉันพอนะ
ผม
โอเคเหมือนจะได้ของมาเยอะมาก
เจ้านาย
ไปหนึ่งไปเดอร์โพก่อน
เจ้านาย
ไปเดอร์โพไปไกลๆกัน
เจ้านาย
เจอกันบอยไปเดอร์โพไปแล้ว นี่บอกเลยนะคิดดูถ้าสมมติเราไปทำเราไปเปิดตรงบ้านคนนั่นแย่แน่ๆเลยเนี่ย ไม่ใช่เดอร์โพมันอ่ะเหมือนจะไม่ใช่เดอร์โพเดอร์โพกากโคตรกากเดอร์โพโคตรกากบอย
ใช่ครับ นายนี่เจ้านาย
ทำไม ไม่เอาบอยย่าไอ้บอยอย่าไปทำฉัน พี
เจ้านาย
หาบอยบอยแกอยู่ไหน
เจ้านาย
เฮ้ย บอยโอ้ยฉันไม่ตาย บอยแกขึ้นไป
เจ้านาย
มัน ลอยยาวเลยเหรอ บอยเร็วไปเปิดต่อเร็วบอยโอ้ยช้าลีลา
เปิดเลยเจ้านายผมอยู่ข้างบน
เสียเวลาแล้วบอยเร็วๆรีบเปิดรีบเปิดชึบอะไรเนี่ยน่ะโอ้นี่เวลช่างหัวมันช่างมันโอเคไม่มี
โอ้เจ้านายผมทรมานเหลือเกิน
ไม่มี ไม่มีไม่มีเฮ้ยเสื้ออะไรอ่ะ
อ่า
เฮ้ยบอยฉันได้เสื้อเหมือนแกได้แหละฉันจะบอกให้นะ ใช่ปะได้เสื้อวะไหนวะเสื้อไปไหน
อ่า
เสื้อหาย เสื้อมันมีเสื้อคล้ายแกนี่ไงเสื้อไมโล
เจ้านาย
นี่ไงบอยเสื้อเหมือนแกเลย
เจ้านาย
ฮะขอฉันเข้าดูดิแกใส่อะไรเปล่าบอยแกใส่อะไรลงไปน่ะ ชึบ
ผมไม่ได้ใส่อะไรนะ
อันนี้เหมือนจะเป็น Ender Pearl
อ๋อมันเป็นที่เสื้อเปล่าครับ
ชึบ ไม่รู้ บอยโอ้ โอ้เมื่อกี้เหมือนได้เบิ้ลทองนะไปไหนแล้วน่ะ
อ่า
อะไรวะหายไปไหนวะโอเคบอยชอบเปิดเสร็จไปแล้วไปบอยไปบอยเราจะไปรู้สึกว่าเราต้องไปหวดใครสักคนหนึ่งนะบอยนะพอไหมบอย
เจ้านาย
ฉันกินฉันเพิ่มเลือดกับบอยเลือดฉันเยอะมากเลยเป็นข้อใส่ไปหาเจ้าลุงนั่นกันดีกว่าไป
พร้อมเลย
โอ้โหโหโหฉันคือบอสยังไงล่ะไอ้พวกนั้นโดนฉันแน่
บอยได้ยินไหม
เจ้านาย
รู้สึกว่าเมื่อกี้ลุงตะโกนมันบอกว่าลุงมันคือบอสดิเจ้าบอย เร็ว
ใช่เหรอ
เราไปตีมันกันใช่บอกลุงมาบอกมันคือบอสบอยเร็วลงไป
ผมไม่รู้เลย โอ้ดาบผมใหญ่มากมัน
บอยรู้สึกมันจะอยู่นั่นไงบอยมันคือบอสด้วยบอยมันคือบอสรูหัวโล้นบอย
เฮ้ย
เออนั่นจึงเข้ามาเด็กพวกเด็กเป็ด
บาซูก้า
มาดิมาดิบอยบอยมันมี
เจ้านายระวังด้วย
บอยมันมีฆ่ามันไหนฆ่ามาเร็วไม่ตายแล้วบอย
โอ้ทำไมพวกแกเก่งจังวะเฮ้ย
เออ
เอ้ยใช่เอาบอยไม่นะจะมาฆ่าบอยตายซะเจ้าจะล้น
โอ้ยนายเข้ามาเดี๋ยวเฮ้ย
ตายซะจะล้น
โอ้ย
บอยมันตายแล้ว บอย
ไอเมืองระเบิด
ใช่เหรอไหนเออทำไมมันระเบิดหมดเลยวะบอยแกทำอะไรมึงให้มือระเบิดหน่อยบอยฮะ ฮะบอย แกทำอะไรฮะ โอ้ทุกคนครับโอเค
บาซูก้า
บอยแล้วคือผู้ชนะใช่ไหมบอย
แม่นแล้ว
แม่นแล้วโอเคบอยไปกลับบ้านเดี๋ยวบอยฉันได้ชุดมาเร็วกลับบ้านด้วยบอยโอ้ย บอยแกจะเอาเหรอฮะบอยแกจะเอาเหรอฮะแกจะเอาเหรอบอยแกจะเอาเหรอบอย บอยแกจะเอาเหรอ ดาวกระจอกกระจอกอย่างนั้นทำอะไรฉันได้นะอ่ะฮิฮิ